วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมกันกับรถเข้าใหม่ที่น่าใช้งานกันอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับ New YARIS ATIV ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 5,000 กิโลเท่านั้นแถมฟรีดาวน์ได้ ออกได้ทุกอาชีพเลยรถรับประกันโครงสร้างไม่มีเรื่องพลิกคว่ำชนหนักนะคะคันนี้ไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันใครมองหาอยู่นะ สนใจคุณพี่ดูต่อในคลิปเต็มยาวๆได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ วันนี้พี่ๆค่ะมาชมกันกับรถเข้าใหม่ที่น่าใช้งานมากๆอีกหนึ่งคันแล้ว จะไม่พูดถึงคันนี้เลยไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นกระแสยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ทั้งในมือหนึ่งและก็มือสองนะตอนนี้เลยคุณพี่เป็นรุ่นที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นสำหรับตัว New YARIS ATIV นะคะ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาชมกันกับตัวรุ่นย่อยในรุ่น 1.2 Smart ค่ะ และก็มากันกับสีขาวด้วย นานๆมาทีเลยนะ สีขาวแล้วก็มาไวไปไวมาก ด้วยราคาที่เขาถูกกว่าตอนเป็นป้ายแดงไปหลายแสนและคันนี้เนี่ย น้องๆป้ายแดงได้เลยพี่ๆน้องๆป้ายแดงได้เลย เพราะว่าเลขไมล์เขาอยู่เพียงหลักพันเท่านั้น และเป็นรถปี 2023 นะคะสำหรับ New YARIS ATIV คันนี้เนาะรุ่น 1.2 Smart เขาจะมีอะไรบ้างนะ คุณพี่ได้สเปคอะไรไปบ้างสำหรับคันนี้ เราไปดูรอบคันพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยคุณพี่จะได้เป็นกระจังหน้าสี gloss black นะ ตัดกับโลโก้เข้ามา ถามว่ามีตำหนิไหมมันก็มีตามสไตล์รถมือสองนะ แต่ว่าเราเก็บ defect ให้หมดทุกจุดนะคะ ทุกอย่างเลยก่อนวันส่งมอบนะพี่ๆอันนี้ก็คือไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาที่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างเราคัดมาให้แบบสุดๆ เราใส่ใจมากๆเลย ตัวสเปครุ่นย่อยตัวนี้นะ รุ่น 1.2 Smart เขาก็จะได้ไฟเป็นแบบ LED ละ เต็มระบบเลยค่ะ ทั้งไฟหน้าไฟหลังดูโคมไฟเขา ดีไซน์ค่อนข้างจะกริบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่น detail แม้กระทั่งตอนยังไม่เปิดไฟนะคุณพี่ก็สวยมีมิติเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถมากันในสีขาวนะคุณพี่ และก็กระจกพัดเดิมว่ารอบคันไหมนะคะ ดูจากบานหน้าเป็นหลักเลย ดูจากบานหน้าเป็นหลักเลยนะ แล้วตัวนี้เนี่ยคุณพี่มีกล้องบันทึกภาพให้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูสเปคด้านใน ตอนนี้นะคะ เรามาดูรอบคันกันคุณพี่ ไปต่อนะคะที่ล้อแม็กนะล้อแม็กของเขาเป็นล้ออลลอยสี่รูขนาดตัวรถอีโคคาร์ตัวนี้เนี่ยได้มาเป็นสี two-tone แล้วมีดิสเบรกหน้าดัมหลังนะคะ ตัวยางได้เป็นตัวยางดันลอปคุณพี่ และเป็นยางแบบว่าปี 2023 เลยนี่ เป็นยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะคะ และเป็นยางดันลอปด้วย คุณพี่ใช้ดีมากๆเลยยางตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่เกาะน้ำหรือว่าเป็นถนนที่มัน ขรุขระทางเรียบอะไรอย่างเงี้ยเอาอยู่ทุกถนนเลยนะคะสำหรับยางดันลอปนะคุณพี่แล้วได้ปีใหม่ไปด้วย ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ตัวถังเขานะเราจะดูให้นะคะ มีพี่ช่างเฉพาะทางเข้ามาตรวจรถให้มากกว่า 200 รายการ พวกโครงสร้างหัวนงหัวน็อตเคยขยับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามีการตรวจโครงสร้างให้ แล้วดูข้างในคุณพี่ กริปมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างจะกริปนะ ดูหลังคาไม่มีรอยเจิมนะคะ บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงจริง กล้องบันทึกภาพติดตั้งมาให้แล้วเนาะจอทัชสกรีนซีลยางยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทแล้วดูการใช้งานด้านในกัน ไม่ใช่รถน้ำท่วมมาก่อนแน่นอนนี่พรมผ้ายางมีให้ครบผ้าสักหลาดด้านล่างนะคะ คุณพี่ไม่มีขาดนะไม่มีลุ่ย หัวน้องหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ยเราเช็คให้ทุกจุดเลยเนาะคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละ 8,500 เท่านั้น สำหรับ 84 งวดย้ำอีกทีว่าเป็นใน rate ฟรีดาวน์นะคุณพี่ ถ้าไปเทียบกับป้ายแดงค่ะถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมจะเป็นกรณีที่มันน้อยมากๆเลยเนาะแต่ที่นี่นะพี่มีเครดิตไม่มีเครดิตถ้าเข้าตามเงื่อนไขธนาคารนะคะ ที่เขากำหนดพี่จัดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ อาชีพไหนออกรถได้ง่าย ๆ บ้างช่วงนี้ มาถามมิกกี้ได้เลย แล้วที่นี่นะคะ เรามีไฟแนนซ์มากกว่า 10 สถาบันการเงิน มารองรับนะพี่ๆทุกอาชีพเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้ ออกรถได้ที่นี่ได้รถกลับบ้านไปใช้งานและยังเป็นรถคัดเกรดแบบนี้นะคะ แถมประหยัดไปเยอะจากป้ายแดงนะ ก็ถือว่าเอาเงินไปใช้ต่อทุนทำอย่างอื่นต่อได้อีกยาวๆเลยนะคุณพี่ หรือจะซื้อสดก็ได้ 499,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้คุณพี่มีกล้องถอยให้แล้วดูไฟท้ายเขาเป็นแบบ LED แบบรมดำเลยนะ แล้วเขาดีไซน์มาคือเหมือนเป็นเส้นเดียวกันเลยซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสีดำ gloss black เนาะ แต่เขาทำให้มันแบบ detail นะคะ แบบเส้นสันเนี่ย มันคืออันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆ กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ตรงนี้มันจะขึ้นตรงหน้าจอทัชสกรีน เปิดจากด้านหลังได้เลยนะคุณพี่เปิดจากด้านหลังตรงนี้ได้ จากกุญแจรีโมทได้นะคะ แล้วก็โอ้โห ดูด้านในค่ะ มีถาดฝาท้ายให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันได้มาครบครันจริง ๆ ตัวด้านล่างของเขาชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมีไหมนี่เลยค่ะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะ แต่จะมีในชุดของเครื่องมืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาลดต้นทุนในการผลิตเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นเนี่ยสายเดิน อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานนะคะ ติดตั้งมาตั้งแต่ออกจากโรงงานมันก็ค่อนข้างจะดูดีโอเค แล้วก็ได้มาตรฐานเนาะคุณพี่ ไฟท้ายนะคะ ก็มีโลโก้ไทยคุยตุนะอยู่ครบเลยแบบนี้นะคะ เดือนละ 8,500 ต่อเดือนเท่านั้น สนใจติดต่อมิกกี้ได้เลย รถคันนี้เพิ่งเข้ามายังว่างให้พี่ๆได้จับได้จองอยู่นะคะ จองกันให้ทันสีขาวค่อนข้างจะมีมาน้อยกว่าสีบรอนซ์นะ หรือถ้าหาสีดำมิกกี้มีให้นะคะ ตัว Premium Luxury ก็มีเดี๋ยวไว้เรามาถ่ายกันดูเนาะพี่ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ถ้าผ่อน 8,500 ต้องรายได้เท่าไหร่สามารถออกได้บ้าง ขอรายได้อยู่ที่ 17,000 บาทขึ้นนะคุณพี่ 17,000 บาทขึ้น โทรเข้ามาได้เลยค่ะ มีเครดิตไม่มีเครดิต ไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อน หรือว่าเพิ่งบรรจุงานใหม่นะ คุณพี่เอารายละเอียดมาคุยกันเนาะ เดี๋ยวมิกกี้ช่วยหาทางแบบว่าจัดการปัญหาเผื่อมีติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ลองเอารายละเอียดมาคุยกันนะคะคุณพี่จ๋า โทรมาเลยเบอร์ด้านล่าง 1419094 มิกกี้เพชรยนต์ค่ะ มาไปดูกันต่อด้านในเนี่ยคุณพี่ดูเบาะนะคะ สเปคเบาะเขาอีกทีหนึ่งตัว 1.2 Smart เขาได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น texture ของตัวเบาะผ้าเนาะมันทำให้มันยืดหยุ่นได้สูงและอมความร้อนได้น้อย เป็น 2 วัสดุเลยใช้ในเบาะตัวเดียวกันนะคะ ที่วางแขนตัดเป็นสีน้ำตาลแล้วดูเบาะเขาไม่ได้แคบจนเกินไปนะ ถือว่ามันเป็นรถขนาดพอดีเหมาะกับคนเมืองนะคะ ที่อยากได้รถอีโคคาร์ที่มันได้ทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ ปีใหม่ๆ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆ คันนี้ไปไว้ใช้งานนะคุณพี่ จัดมาได้เลยค่ะ 499,000 บาท ฟรีดาวน์ 84 งวดผ่อนอยู่เดือนละ 5 8,500 บาทเท่านั้น มาลองสตาร์ทรถกันได้ปุ่ม push start ไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณพี่ และก็นี่พวงมาลัย multifunction นะคะ ก็มีให้เรียบร้อยอะ ปรับมุมมองกว้างๆให้เห็นภาพแบบวงกว้างกันบ้างเนาะคุณพี่คะขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงเปิดขึ้นมาก็เย็นฉ่ำเลย อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยค่อนข้างจะ ร้อนอยู่นะพี่ๆค่อนข้างจะร้อนอยู่นะคะ นี่เลยอะปรับแอร์ ปรับอุณหภูมิ นี่เลยค่ะ แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้ไฮไลท์มากๆเลยคุณพี่เห็นไหมคะ เลขไมล์ของเขาเนี่ย 5,500 กิโลเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนรับเข้ามา และโครงสร้างเขาสมเหตุสมผลสุดๆกลิ่นใหม่ป้ายแดงยังอยู่อยู่เลยพี่ๆ และเนี่ยดูวัสดุที่เขาใช้ก็ไม่ก๊องแก๊งนะ ถือว่าใช้เป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยมีทั้ง multifunction นะ รับสายโทรวางได้ ไว้เสียงได้นะคะ หรือจะเป็นโหมดการขับขี่โหมดการเนี่ย Eco Power เขามีโหมดการขับขี่ให้ปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะ ดูเลยดูเลย ออปชั่นครบกระจกพับปรับไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ออโต้นะคะ หน้าต่างนี่ มีเตือนลื่นไถลอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความปลอดภัยก็ถือว่าไม่ได้ให้มาน้อยเลย และทำไมถึงกล้าพูดว่าไมล์แท้ไมล์เดิม นี่เลยค่ะ เพิ่งไปเปลี่ยน service มานะ มี tag การเปลี่ยนการรับประกันจากทางศูนย์เนี่ยเหลืออยู่ เขาเหลือ warranty รถใหม่อยู่นะพี่ๆ ได้เหมือนกันกับป้ายแดงเลยนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนรอบถัดไปอยู่ที่ 11,000 กิโล ก็มีห้อยมาแบบนี้เลยของคันนี้ หน้าจอของเขาเนี่ยซีลยางรอบคันยังไม่ได้แกะเลยนะคุณพี่ยังหุ้มไว้อยู่นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของอะไร อันนี้mute เสียงอยู่เนาะ มี Android Auto Apple CarPlay ให้ได้ใช้งานนะคะ หรือว่าจะไปสไลด์อย่างอื่นเอ้ย มันก็ลื่นไหลดีนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาพี่ๆ ถือว่าใช้ได้โอเค ใช้ได้ดีเลย เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เนี่ยคามัลติมีเดียนะคะ ประวัติการโทรการติดต่อ เผื่อไม่ว่างถือโทรศัพท์เนาะก็ใช้ตรงนี้แทนนะคะ การยกโทรศัพท์ขึ้นมาก็ทำให้การขับขี่มันปลอดภัยยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะคะที่วางของอะไรแบบนี้ช่องจ่ายไฟนี่ซีลยางยังไม่ได้แกะช่องเสียบ USB มีให้นะคุณพี่ แล้วก็เกียร์หัวเกียร์สภาพดีมากกรอบเกียร์เขามีลูกเล่น detail นะคะ เหมือนลายแบบว่าลายข้าวหลามตัดเนาะเป็นกราฟิกมา และเล่นเกียร์แบบว่า change เกียร์ได้ด้วยนะคันนี้เผื่อใครแบบต้องการรถที่มันพุ่งมันเร็วนะ ตามใจสั่งตอนนั้น ก็ใช้ได้เลย คือมันเป็นรถที่ เอาง่ายๆพี่ๆได้ไปเหมือนออกห้างป้ายแดงนะคะ แต่ว่ามันประหยัดขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะ ราคาหายไปหลายแสนเลยนะคะพี่ๆ และเนี่ยมีให้นะทั้งกล้องบันทึกภาพคุณพี่ใช้ต่อได้อีกยาวๆเลย เขาเดินสายเป็นระบบนะคะ จากทางศูนย์โตโยต้ามาเองเนาะตัวนี้เนี่ยเสียบ SD card นะคะ ก็ใช้ได้เลย ช่องเก็บแว่นมีให้นะ ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะคะคุณพี่เรื่องความปลอดภัยหรือออปชันที่มันครบจัดเต็ม โอ้โห กระจกมอง กว้างมากทั้งบานเลยนะ เต็มบานเลยนะคุณพี่เหมาะกับสาวๆเลย ขนาดกำลังพอดีนะคะ เออ มันโอเคเลยนะ มันโอเคเลยคันนี้ แล้วตอนนี้มันสตาร์ทรถอยู่นะ ลองมาดูกันคุณพี่ ลองไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะเป็นสภาพยังไงนะสำหรับรถที่วิ่งใช้งานเพียงไมล์5,000 กิโลเนี่ย มาเลยมาเลย เดี๋ยวมิกกี้ตัดภาพไปให้พี่ๆชมต่อเลยค่ะ มาเรามาดูกันต่อค่ะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่หน้าห้องเครื่องแล้วเนาะ เครื่องยนต์ยังสตาร์ทยังทำงานอยู่นะพี่ๆ เห็นเลยว่าใหม่มากๆ และการวางสายวางท่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำดันฝาโก่งแน่นอนนะคะ เพราะรถ service ศูนย์ตลอดระยะเวลาการใช้งานเลย แล้วพวกโครงสร้างมันต้องดูกันยังไงตรงไหนบ้าง ตาม step รถมือสองเลยคุณพี่ หัวน็อตหรือเม็ดอาร์คนะคะ ต้องมีให้เห็นครบน็อตไม่เคยขยับ spot เม็ดอาร์คอย่างเงี้ยต้องมีให้เห็นรอบคันเนาะ ฝากระโปรงสีเดิมไหมนะคะคุณพี่ดูจากโครงสร้างมาได้เลยเบื้องต้นเนี่ยมันมีโลโก้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ละ มันมีให้เห็นเรียบร้อยนะคะ ตาปั๊มแล้วมันมีแบบโอ้โหคือสภาพกริปสภาพดีมากๆคุณพี่ดูเลย ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำไม่ใช่รถจมน้ำมาแน่นอนนะคะคันนี้ไมล์แค่ 5,000 โลเท่านั้นเนี่ยเลขตัวถังเขาอยู่ตรงนี้ ดูได้เลยนะคุณพี่ดูได้เลย เครื่องเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะใครสนใจนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะ คุณพี่ผ่อนอยู่เดือนละ 8,500 บาทเท่านั้น ออกได้ทุกอาชีพจริงนะคะ เดี๋ยวมิกกี้ช่วยดันให้ทุกเคสเลย ถ้าใครสนใจคันนี้เข้าตากรรมการโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลย ติดต่อได้ทั้ง add ไลน์และโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยววันหน้ามิกกี้เอารถสวยๆเข้าใหม่ที่คัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ